หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อ่าสวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราอยู่ที่ Little Forest and a Big River เป็นคาเฟ่ที่จังหวัดอยุธยาอำเภอบางไทรพ่อแบงค์มีภารกิจให้บิงไบค์อ่ะตามหาน้ำไปมาดูนี่เร็วนี่นี่ครับทุกคนเรามีขวดน้ำมาสามขวดน้องบิงเอาขวดไหนครับอ๋อน้องบิงเป็นแก้วขาวแล้วน้องไบค์เอาอันไหนครับเราจะต้องตามหาน้ำให้ครบสามแหล่งน้ำส่วนของแม่กิฟเอาอันนี้เลย
ใหญ่สุดเลยเหรอพ่อ
อันใหญ่สุดเลย
แล้วต้องใส่เต็มไหมอ่ะ
เต็มเลยครับแล้วแหล่งน้ำแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะบางคนน่ะก็จะเป็นน้ำบาดาล
แม่ก่อนไหมแม่ก่อน
หรือบางคนต้องลงไปในน้ำเลยนะใช่ใช่เพราะว่าที่นี่มีแหล่งน้ำเยอะมากๆ
อยากเล่นน้
ภารกิจนี้มันทำพ่อถ้ามันทำไม่ได้อ่ะ
แต่ก่อนอื่นแม่กิฟเราจะมาใส่หน้ากากอนามัย หก ดี Mask Optimazk กันก่อน
โอ้ อย่าลืมให้เด็กๆใส่หน้ากาก
ใช่นี่น้องบิงเป็นหน้ากากอนามัยสีชมพูรูปแมวนี่เป็นหน้ากาก
ำ
หก ดี Mask Optimazk เลยนะใส่แล้วปลอดภัยหายห่วงน้องบิงน้องไบร์ทชอบนะเพราะใส่แล้วว่าสบายกระชับเข้ากับรูปหน้าน้องไบร์ทก็ใส่ได้นี
หายใจสะดวกด้ว่ยนะ
น้องบิงน้องไบร์ทอะใส่แบบนี้มาสองสามปีแล้วนะใช่เหมาะกับเด็กเล็กอายุ
เหมาะกับเด็ก
สี่ถึงหก ขวบถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปหาแหล่งน้ำกันดีกว่าไหมกิฟ
ไปเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
ที่ไปเล่นน้ำ
โอเคทุกคนเรามาถึงประตูทางเข้าแล้วครับข้างในเนี้ยจะมีสนามเด็กเล่นสำหรับเด็กเยอะมากว่าไงครับน้องบิง
มันมีให้ดูด้วยว่ามีตรงไหนมั่ง
ใช่ตรงนี้จะเป็นโซนภายในนะครับมีทั้งโซนเต็นท์ด้วยนะมีมีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆไปเลยครับเข้าข้างในเลยครับโอเคเด็กๆเราเข้ามาข้างในแล้วครับจุดแรกนะครับจะเป็นโซนจักรยานวิบากนะครับเหมือนจักรยานไต่ภูเขาเลยเด็กๆอยากเล่นอันนี้กันก่อนไหม
อืม
เผื่อจะเจอแหล่งน้ำอยู่ตรงนู้นน่ะระหว่างทางอ่ะเด็กๆต้องหาน้ำด้วยนะทำได้ไหมไบร์ทไปน้องบิงโอ้โหน้องบิงจะเล่นได้หรอมันเป็นลูกคลื่นมากเลยนะโอเค วางแก้วไว้ก่อนเรามาดูว่าน้องบิงจะไบร์ทจะเล่นไหมบิงไบร์ทจะเล่นได้ไหมครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋ออ๋ออ๋อน้องบิงต้องตั้งหลักก่อนไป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 โอ้มันแรงอ่ะมันแรงมันเป็นทางเนินอ่ะมันเหมือนทางมันเสียเลยนะมันเป็นลูกคลื่นไปคลื่นมาเฮ้ยบิงบิงบิงเก่งบิงเก่งเฮ้ยบิงทำได้ครับอุ้ยอุ้ยไบร์ทมาแล้วไบร์ทมาแล้วไบร์ทมาแล้วโอ้โหน้องไบร์ทยกหน้าน้องไบร์ทยกหน้าเลยโอเคไปต่อเลยครับไปแล้วไปแล้วตรงนั้นเป็นทางโค้งนะข้างหน้าเราอะเราจะไปได้ไหมโอเคทำได้ทำได้ยกได้ลูกยกได้ตรงทางโค้งมันอาจจะยากนิดนึงตรงนี้นะครับถ้าเด็กที่ยังไม่เคยฝึกเนี่ยเราต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะมาน้องบิงจะมานะครับ โหโห ไปได้ไหมใช่มันเหมือนอยู่บนภูเขาเลย โอ้ มาแล้วพี่ไบร์ทมาแล้วนะพี่ไบร์ทตามมาแล้ว โอ้พี่ไบร์ททำได้อ่ะพี่ไบร์ทเริ่มคล่องแล้วว่ะ มาแล้วน้องบิงจะถึงแล้วลูกจะถึงแล้วอีกนิดเดียว โอเค <laughs> เก่งมากไบร์ท
ยังไม่ต้องเลี้ยวเลย
อุ้ยไบร์ทแรงอ่ะไบร์ทเริ่มคล่องแล้วว่ะ
ยังไม่ต้องเลี้ยวเลย
โอ้เด็กๆเราเจอแหล่งน้ำไหมครับ
ยังไม่เจอน้ำเลย
เจอน้ำไหมไม่เจอเลยแม่แม่อยู่แถวไหนอ่ะ เราต้องไปดูตรงนู้นกันต่อไหม
ข้างในเหรอคะ
ใช่เราเข้าข้างในกันต่อไปครับนี่ครับข้างในนี้ก็จะเป็นโซนสนามเด็กเล่นนะครับเป็นต้นไม้เป็นแบบสนามเด็กเล่นที่ใหญ่มากๆแล้วก็จะมีมีสไลเดอร์ตรงนั้นน่ะเป็นบ้านสไลเดอร์ด้วยนะ
เราไปดูในบ้านกันไหม
เราลองไปดูกันไหม เราไปดูบนบ้านกันไหมบนบ้านน่าจะมีน้ำนะขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยครับ
พ่ออยากขย่งนะ
พ่อเขย่าได้ไหม
ไม่ได้
เขย่าได้ไหม
เร็วๆบิงให้อยู่ตรงแรกก่อน
เด็กๆเด็กๆอุ้ยอุ้ย อู้สะพานมันเริ่มสาย
แล้วก็บิงช้า
สะพานมันเริ่มสาย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยหุยตรงนี้เป็นสไลเดอร์เป็นสไลเดอร์แบบสูงเด็กๆกล้าลงหรือเปล่า
กาสิคะ
มันจะหวาดเสียวหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห น้องไบร์ทลงมาได้ โอ้โห
มาเป็นกบเลย
ใช่ โอเคทุกคนไม่กิฟตรงนี้ก็ไม่มีอ่ะไต่หน้าผาไหมเพื่อจะเจอบ่อน้ำโหน้องบิงขึ้นเก่งอ่ะ ใช่บิงกับปีนเขาเป็นอ่ะ มีไหมลูกข้างบนนั้น มีอะไรไหม
ลองตรงนี้ได้ไหม
มีเหรอ มีเหรอลูก
ตรงนี้
ไหนอุ้ย น้องบิงเจอนี้ เป็นขวดน้ำเก่าไม่ใช่บิงอันนั้นมันหมดแล้ว
หาแหล่งน้ำบิงลงข้างนู้น
อ้าวบิงจะลงยังไง แม่บิงจะลงยังไงอ่ะน้องไบร์ทขึ้นไปช่วยน้อง
เราก็นึกเราก็นึกว่ามันมันไม่มีอะไรกั้น
เฮ้ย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 บิงจะลงตรงนั้นแล้วบิง บิงทำได้เหรอระวังตกนะบิงเอาแล้วครับ
บิงเหยียบเหยียบ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เหยียบสีน้ำเงินไว้
โอเคโอเค โอเค
ขาข้างนี้เข้ามาเหยียบอันนี้โอเค
โอเคโอเคบิงลงได้
บิงลงมามือเกาะไว้มือเกาะสีน้ำเงินไว้
โอ้บิงนี่เก่งจริงๆขึ้นไปดูแหล่งน้ำให้เรา
เกาะสีน้ำเงินข้างนี้ก็เกาะตรงนี้ไว้
เอาแก้วน้ำมาให้แม่ถือ
มือเกาะตรงนี้อ่ะขาข้างนี้ลงมาตรงนี้
โอเค
โอเคแล้วมือข้างนี้ลงมาเกาะนี้ ข้างนู้นข้างนู้นหนูต้องข้างนู้น ได้ได้ บิง
อีกนิดเดียวบิง
บิงบิงติดเสื้อ ไป
เย้บิงเก่งมากโอเคงั้นเรามาเดินส่งตัวกันดีกว่า นี่ตรงนี้มีที่เดินส่งตัว
อันนี้หนูได้
อันนี้ทำได้ไหมอ่ามาลองดูน้องไบร์ทมาแล้วครับน้องไบร์ทเดินทรงตัวมาเลยครับ โอเคโอเคอีกนิดเดียวไบร์ท
มันเอียง
เฮ้ยมันเอียงนะบางอันมันเอียงนะบางอันเราต้องใช้วิชาด้วยนะ
เอออันนี้
เฮ้ยจะถึงแล้วไบร์ท อีกนิดเดียวถึงแล้วเย้กระโดด ตูมโอเค พ่อแบงค์ว่าเราต้องไปหาแหล่งน้ำแล้วล่ะเราเลิกเล่นกันดีกว่าเนอะตอนนี้เดี๋ยวใกล้จะมืดแล้ว เออเราเดินไปดูตรงนู้นกัน
ตรงนู้นเขาตรงนู้นมีไหมอ่ะ
ใช่เราลองไปดูตรงภูเขาดีกว่านี่ทุกคนเรามาถึงภูเขาแล้ว ตรงภูเขาเนี้ยมีไหมโหแม่ อันนี้เป็นกระดานลื่นเหรอหูอันนี้เป็นภูเขาจำลองนะแล้วก็มีกระดานลื่นสีเขียวสีชมพูให้เราด้วยโอ้โหทีละคนนะน้องไบร์ทจะลงได้เหรอ
เดี๋ยว ลงได้
มันจะแรงไหมล่ะ
ไว้เกาะตรงนี้ไว้นะ
ใช่ใช่ใช่ไม่กิฟดันก้นให้หน่อย มาน้องไบร์ทจะลงแล้วครับ
ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะจะไปแล้วนะ แม่เอาตรงๆนะ อุ้ยมัน อุ้ยมันไม่แรงเกิน
เฮ้ยอันนี้อันนี้พอดีเลย
อุ้ยมันสนุกนะแม่มันไม่แรงเกินไปทีแรกพ่อนึกว่ามันจะแรงนะ
อ๋อมันหนืดอยู่
ใช่ใช่แบบนี้ดี
พ่อ
จ๋าจ๋าว่าไงครับ
หนูกลัวหรือไม่กลัวพ่อคิดว่าหนูกลัวหรือไม่กลัว
อืมน้องบิงอะเหรอไม่กลัวอะไรเลยหูมันสูงเหมือนกันนะบิง โอ้
ไม่กลัว
กลัวไหมครับ
ไม่กลัว
โอ้โหแล้วสนุกไหมครับ
สนุก
โอเค เอ๊ะ แม่กิฟเห็นเหมือนกันเหรอ
บิง
บิงเห็นไหม
บิงเห็นบิงเห็นอะไรอ่ะ
บิงเห็นอะไรไหม ใช่ตรงนั้นเหมือนมีแหล่งน้ำเลยอะ
หนูก่อน
เฮ้ยเราเจอแหล่งน้ำแล้ว ไม่กิฟ เราเจอแหล่งน้ำที่หนึ่งดูสิทุกคนเจอแล้วครับทุกคนแล้วนี่เป็นแหล่งน้ำที่หนึ่งนะเขาเรียกว่าน้ำบาดาลน้ำเนี้ยจะขุดมาจากใต้ดินลึกสิบห้าเมตรเลยนะ ใช่ฝ่าจะได้น้ำออกมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะบางที่อ่ะเป็นที่แห้งแล้งเราต้องขุดน้ำบาดาลแบบนี้แหละเรามาลองดูไหมว่ามันใช้ได้หรือเปล่าจุดที่หนึ่งใครจะเอาครับ
ไป
ไบร์ทเอานะไบร์ทจะใส่ฝักบัวเลยนะ
เราไปจะใส่ยังไงอ่ะ
ใช่ใช่จุดที่หนึ่งให้น้องไบร์ทเออเอาไปวางไว้
ใส่
เอาวางไว้ให้ตรง หูแล้วเราจะโยกเหรอเราจะโยกให้มันไหลอุ้ยเฮ้ยมันไหลจริงๆนะ อุ้ยน้ำไหลแรงด้วย
พอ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 
เฮ้ยทุกคนทุกคนมันเต็มแล้วมันเต็มแล้ว โอ้น้องไบร์ทได้แล้วทุกคนแล้วแม่กิฟกับน้องบิงล่ะ
เอาเลย
แม่กิฟไม่ได้เราต้องไปหาจุดอื่นจุดใครจุดมันน้องไบร์ทได้แล้วหนึ่งคะแนนน้องไบร์ทผ่านภารกิจแล้วครับแม่กิฟ กับน้องบิงไปเราไปหาแหล่งต่อไปไหม ไปเราไปตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นน่าจะมี ที่นี่นะครับ Little Forest and a Big River มีจุดพักเต็นท์ด้วยเป็นเต็นท์จำลองนะให้เรามานั่งพักทำกิจกรรมกับเด็กๆนะเดี๋ยวเราไปดูโซนนู้นกันดีกว่าตรงนั้นนะมันเหมือนเป็นบ่อน้ำเลยนะน่าจะได้อีกจุดหนึ่งแล้วนะ
ทะเลสาบหรือเปล่า
ใช่เป็นทะเลสาบหรือเปล่าตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์
ทะเลสาบก็คือทะเลจะสาบให้เราเป็นอะไรก็ได้
เป็นทะเลสาบเราเหรอ โอเคมาถึงแล้วครับ หูโซนนี้ดีมากเลยมีเต็นท์ด้วย มีน้ำเยอะเลยใครจะเอาอันไหนเนี่ย
แม่ตักน้ำในนี้
แม่เอาอันไหน แม่แม่แม่บิ๊กตักแล้วใครจะเอาอุ้ยตรงนี้มีสระน้ำด้วยแม่ตักให้บิงหน่อย
เล่นน้ำได้เลยอ่ะ
โอเค น้องบิงได้แล้วน้องบิงพ่อขอดูหน่อยว่าผ่านไหมขอดูหน่อยหูตรงนี้น้ำสะอาดด้วยนะแม่ ดูสิน้ำเป็นสีขาวเลยน้องบิงผ่านภารกิจแล้วครับตบมือให้น้องบิงหน่อยครับแม่เย้ เหลือแม่กิฟคนสุดท้ายแม่กิฟต้องลงน้ำแล้วล่ะแม่กิฟ แม่กิฟจะตักยังไงล่ะเดี๋ยวพ่อไปดูซิมันมีบันไดไหม ปูมันไม่มีบันไดอ่ะมันต้องลงไปตักข้างล่างอ่ะไม่เป็นไรแม่กิฟเดี๋ยวพ่อไปตักให้เดี๋ยวเรานะครับเราจะลงไปพายเรือกันครับเพื่อที่จะทำภารกิจให้แม่กิฟสำเร็จเรามาใส่ชูชีพกันก่อนเพื่อความปลอดภัย แล้วน้องไบร์ทก็ตักน้ำให้แม่ด้วย โอเค โอเคครับทุกคนอ่ะน้องไบร์ทถือแก้วน้ำไว้ครับ เก่งมาก เอาวางไว้ตรงขาเลย นั่นแหละ
พ่อ จะไปเลยง่ายไม่เอาไม้พายเหรอ ไม้พาย
ได้พ่อได้
ถีบเรือไปเฉย
พ่อแบงค์ลืมไม้พาย
พอแบงค์พายเรือเก่งจัง อย่างเท่เลย ทรงอย่างแบดเลย
น้องไบร์ทน้องไบร์ทตักน้ำได้ยังครับ อ่ะตักน้ำเลยตักน้ำโอ้โห ไหนดูสิให้พ่อถือให้อึ๊บ หุยทุกคนเราตักน้ำตักน้ำเต็มเลย นี่เราได้น้ำแล้ว โหไปไปเดี๋ยวเรากลับกันนะพร้อมไหมเดี๋ยวพ่อเลี้ยวกลับเลยนะ กลับกันครับวู้กลับแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้เราได้น้ำครบแล้วนี่ รดน้ำต้นไม้เลยรดน้ำต้นไม้ไหนดีรดน้ำอันนั้น <laughs> อันนี้เป็นต้นไม้ปลอมน้ำเนี่ยมีประโยชน์นะเด็กๆต้องรู้จักใช้น้ำใช้น้ำให้ประหยัดใช้น้ำให้รู้คุณค่าของน้ำโอเคไหมคะแล้วที่สำคัญนะครับเราก็มีหน้ากากอนามัย หก ดี Mazk Optimazk หน้ากากอนามัยสำหรับเด็กสามารถหาซื้อได้ที่
Facebook หก ดี Mazk Optimazk Shopee แล้วก็มีช่องทาง TikTok ด้วยนะ
โอเคมีให้เลือกด้วยกันหลายสีเลยนะหลายสีหลายแบบเลยเนาะ
ใช่ลองเข้าไปดูเข้าไปเลือกกันนะ
ใช่แล้วสำหรับวันนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบาย